แล้วยายนวล กินแล้ว หาได้ต้นแท้ โชคให้ลาภให้เห็ดดอกใหญ่ๆ ให้เห็ดเป็นหมู่ๆเด้อ บ่มีคนมื้อเนี่ย
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะก็มาเก็บเห็ดกันหลายคนอยู่ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเขาเด้อค่ะ พิกัดเขาคอกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บมาลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะค่ะ มากันสี่ห้าคน ว่าสิหมานบ่เนาะค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันสาวหม่องเห็นไว้แล้วค่ะ เป็นเห็ดหาดเหลือง เอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่ง ก็เก็บมาอีกน้อยหนึ่งแล้วเด้อค่ะ นี่หมุนป่าเข้ามา หาอยู่นี่ อุ้ยพี่ค่ะ เห็ดหาดเหลืองค่ะ หลายดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวกองไว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้อันนี้พุ่นนะ โอ้ เห็ดดอกใหญ่ค่ะ เอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่ง โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งค่ะนี่ โอ้ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง โซนนี้ออกแต่เห็ดเหลืองค่ะ แล้วแต่ผู้มักดอกเด้อค่ะ บางเพิ่นก็บ่มัก เพราะว่ามันเป็นหืนๆ แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นเห็ดหยังก็เลยเก็บไปก่อนค่ะ เอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่ง มันก็ดอกใหญ่ดีค่ะ เห็ดหาดเหลือง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ว่าหันเห็ดระโงกออก สาวหม่องบ่ได้มาเก็บกับเพิ่น นี่สุแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ พุ่นน่ะ ได้หลายดอกอยู่ เดี๋ยวหม่องก็ตัดขาใส่กะต่าทีหลังเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตัดตีนเห็ดใส่กะต่าก่อน ฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกเทิงเขา เห็ดอาจสิมอมแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็เอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่ง นี่ค่ะ ดอกแข็งดีดีเด้ เป็นเห็ดดินภูเขาไฟเด้อค่ะ ผู้มาเนี่ย นี่ดอกใหญ่ๆจังซี่นี่จะบ่หืนนี่ อาจสิหวาน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าฝนบ่ตกดอกเพิ่นแฮ่งจะสะอาดกว่านี้ ว่านี่ขึ้นล้าแล้ว ตัดออกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อู้ดอกใหญ่งามค่ะ เห็ดขี้ไก่เดียนค่ะ บอกค่ะ
ดีด้วย
เห็ดเผิ่งเหลียงค่ะ เดมือยาวๆเข้าไปเอาก่อน อันนี้ดอกใหญ่อยู่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่งขี้มิน เนี่ยค่ะ กองมัวค่ะ อีกค่ะ เห็ดละโงก ดึงเอาเลยค่ะ โอ้ บงขี้กือกัดค่ะ เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกขาว ฝนตกใส่อันหม่องนี้เพิ่นอาจสิบ่งามปานใดเด้อค่ะ เห็ดละโงกขาวขายาวค่ะ พุ่นน่ะ ขายาวดีดี ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกกำลังหนาฮักค่ะ โอ้ เห็ดละโงกบานแล้วค่ะพี่น้อง บานก็อ้าวบาน ยามมันบ่มีเนาะค่ะ พุ่นน่ะดอกแข็งดีอยู่ค่ะ เห็ดละโงกขาว หอยบงกินกับปานนั้นค่ะ โอ้ย เห็ดละโงกขาวบาน แต่ก็ดีกว่าบ่ได้ เอาไปแกงก็แซ่บหอมคือกันค่ะ ค่อยๆเก็บเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีหนาม หอยบงกือกินบานใหม่ๆนี่ละค่ะ เห็ดกอค่ะ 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 โอ้ เห็ดน้ำหมาก ดอกงามๆ ครึ่งดอก โอ้ย เห็ดเหลียง น่าจะเห็ดอันละโงกเนาะ
ปื๊ด ดอกแค่แท้
หลายดอก เห็ดไส้เดือนค่ะ เห็ดเหลืองอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ออกเห็ดเหลืองหลายค่ะ
อะไรก็ได้หมด บอกยี่เด้
โอ้ย เห็ดหน้ามอม
มันได้เห็ดหน้ามอม พี่น้องเอ้ย
บัดเดี๋ยว อันเนี้ย มันเป็นบานๆ แบบบ่ค่อยปานใด
โอ้
มันยังมีอยู่เด้เห็ด เห็ดหน้ามอม โอ้ย พ้อเห็ดแล้ว เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ มาเด้อ เห็ดระโงกดอกหนึ่ง จักดอกละหาเบิ่งก่อน อยู่รอกัน อู้ เห็ดระโงก กำลังเห็นนี่ละ
บ่ได้
นี่ อึบ นี่
เด้ เห็ดหน้าแหลมตัวเนี้ย
เห็ดระโงกดอกงาม โอ้ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดหาด นี่ค่ะ เห็ดเหลืองเอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่งเด้อค่ะ
ขอให้มันได้
เห็ดแดงก่อน อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองบานแล้วค่ะ แต่ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง เห็ดมันออกห่างๆแล้วค่ะ ก็ยังดีค่ะ ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง เห็ดเหลืองอีกแล้วค่ะ ก็ดีกว่าบ่ได้ ถ้าเห็ดหลายสาวหม่องบ่ได้เอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหืนค่ะ แต่ว่าเอาไปนึ่งแจ่วตำบักหุ่งนี่แซ่บสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหาดเหลืองค่ะ โอ้ย เห็ดเหลืองค่ะ นี่ค่ะ อีกแล้ว เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองออกหลายอยู่ค่ะช่วงนี้ แต่ว่าสาวหม่องก็เลือกเอาแต่ดอกสดๆ ดอกปานใดบ่ปานใดสาวหม่องก็บ่เอา เพราะว่ามันจิหืนแฮงค่ะ นี่ค่ะ สามดอก นี่เด้ เห็ดตีนต่ำ โอ้ ดอกสดๆ โอ้ย เห็ดระโงก ห้อยแมงกินได้อยู่ค่ะ ระโงกบานเปิ้งเซิงถ่าอยู่เนี่ย โอ้ย หมาน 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 โอ้ย เห็นเทื่อละดอก โอ้ย ดอกหนึ่งค่ะ นี่ บานเปิ้งเซิง โอ้ย โน้นเห็ดเหลียง หยาดบงขี้คือกันขอเด้อ บานเปิ้งเซิงเห็นแต่ไกลเลย โอ้ย เสียดายหลายแต่บานเบิด เห็ดเหลียง เห็ดเหลียง เห็ดเหลียงเด้อ โน้นนี่มีแต่เห็ดเหลียงค่ะ โอ้ย เห็ดเหลียง ดอกใหญ่ ทั้งปูนหลายบ่แม่น้อย
พอได้อยู่
อึบ เดี๋ยวก่อน โน้นเห็ดเหลียงเด้อนี่ เอาไปนึ่งแจ่ว อบ โอ้ย กระต่ากระจิขวม ดอกใหม่ๆ สดๆ อยู่ พุ้นน่ะ ดอกนี้สองดอก นี่ สองดอก ดอกใหญ่ ดอกสีบ่เหินดอกนี่ นี่ พุ้นน่ะ
แต่มันบาน แต่จูมมันเหิน จูมน้อยๆนะ มันบานๆงามๆเลย
ดอกบานบ่เหิน เอาไปนึ่งแจ่ว ที่แรกว่าจะบ่เอาดอก มันบ่ได้เห็ดอื่นก็เลยเอา เบิ่งเขาเจ้านี่เหง้าไผ่อีก
มาต้นเตยต้นเตยอยู่นี่แหละ
โอ้ย เอานี่เหง้าอันนี้ก่อนเด้อ โอ้ย นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ แม่น้อยแหนมเห็นได้เนี่ยบ่ เหง้าไผ่เนี่ย โอ้ย ดึงมาบ่ได้ ยุ่นมันติดเหง้าไผ่ พี่น้องเอ้ย
ก็เป็นแผล บ่เหลือ
เต็มตาแท้บัดเนี่ย
ตาแท้
เฮ้ย เอาเห็ดเลี้ยงนี่ก็เมื่อย คุณน้า คุณน้าไปเอาอีกเหรอ เพีย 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 มาหาฟังเพีย มีอีกอยู่ ดอกน้อย ดอกพอดีก็มี บ่มีหม่องใส่เหรอ เห็ดอันนี้ออกหลาย โน้นเห็ดเหลียง นี่พี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องกะถือว่าหมานอยู่ค่ะ ได้เทิงเห็ดหาดเหลืองแล้วกะเห็ดระโงก เห็ดอีหยังต่างๆเนาะค่ะ กะสิบ่ได้หลายปานใด เห็ดก็เริ่มห่างแล้วกะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสาวหม่องสิเห็นเห็ดอีหยังอีกกะรอชมต่อเด้อค่ะ ไปพี่น้องไปรับชมกันอีก EP หนึ่งเด้อค่ะ สำหรับ EP นี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ